มาแล้วครับพี่น้องสวัสดีนะครับ Family ตลอนทัวร์กับครัวลุงเด่นครับพี่น้องมากลับมาถึงมาตภูมิแล้วนะครับสำหรับ EP นี้กลับมาถึงประเทศไทยแล้วครับแต่เมื่อคืนนี้ก็ยังนอนอยู่นี่ อาจสามารถแคมป์นะครับติดกับสะพานมิตรภาพแห่งที่3นะครับที่จังหวัดนครพนมนะครับนู่นข้ามไปก็คือประเทศสปป.ลาวเนาะวันนี้เราก็มาจอดนอนนี่ครับเมื่อคืนนี่ คืนนี้เขาจะมีงาน ที่นี่ด้วยนะครับพี่เขาก็ชวนให้ผมอยู่ต่ออยู่นะครับนี่รถแคมปิ้งเขาจะมา จัดมินิคอนเสิร์ตของ Silly Fools ครับน่าจะจัดกันที่นี่คืนนี้นะครับแต่ว่าโรงเรียนคงจะเดินทางแล้วครับก็ อาบน้ำอาบท่านะครับมานอนที่นี่คนละ เขาคิด200 บาทรวม อะไรรวมค่าไฟครับคือเราเปิดแอร์ทั้งคืนแล้วก็ส่งก็ชาร์จแบตเต็มแล้วตอนนี้เมื่อคืนก็ชาร์จแบตด้วยแล้วก็ เติม ชาร์จแบตด้วยแล้วก็ เปิดแอร์เขานะก็ทั้งคืนนะเพิ่งตื่นมาวันนี้ fresh สดชื่นเลยครับเมื่อวานนี้ไม่ไหวเมื่อวานนี้หนักแต่วันนี้แข็งแกร่งแข็งแรงมากพร้อมจะสู้ตายวันนี้นะเดินทางได้อีกยาวๆเลยครับนะแต่ว่าคืนนี้เราจะค่ำคืนนี้เราไปนอนที่ไหนก็ต้องรอติดตามดูนี่ก็เก็บข้าวเก็บของอาบน้ำอาบท่ามีห้องน้ำห้องท่าให้ใช้ก็โอเคมากนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกันพี่น้อง ตอนนี้ประมาณกี่โมงเนี่ย7 โมง 7 โมงกว่า นะ นี่ก็เคลียร์เสร็จตรงนี้ก็เป็นลานแคมปิ้งครับถ้าเป็นหน้าหนาวเนี่ยคนก็จะมานอนกันแคมปิ้งมาดูสะพานนี่แหละกลางคืนเขาก็รถไปประเทศลาวครับ กลางคืนเขาก็จะ เปิดไฟบนสะพานมันจะสวยนะผมก็มาเนี่ยเสียบปลั๊กตรงนี้แล้วก็ ต่อกับจัมกับ power plug เราก็ชาร์จแบตเต็มที่ตอนนี้ก็เปิดต่อใช้โซลาร์เซลล์ในการทำงานต่อนะครับ ก็สามารถแคมป์ครับ คืนนี้ เขาก็จะมีงานคืนนี้แหละแต่เราจะไปละนะ เก็บรถเก็บลาอะไรก็เรียบร้อยก็เดี๋ยวเดินทางกันเลยครับไปหา7 โมงกว่าไปหาข้าวกินดีกว่าเนาะขยะเดี๋ยวก็ไปทิ้งต้นห้องนู่น เรียบร้อยพี่น้องไปเราเดินทางกันดีกว่าครับ เดี๋ยวก่อนถ้าจุดนี้นะครับจะถึงเชียงราย ประมาณกี่กิโลเดี๋ยวลองเช็คดูเนาะ เช็คดูบ้านถ้าผมจะกลับเชียงรายตอนนี้ โอ้โหใช้เวลาเดินทาง16 ชั่วโมง938 กิโลครับพี่น้องไกลมาก มันก็จะใช้เส้นทาง นี่ไปไหนเนี่ย นครพนมเอาเลยต้องใช้รถยนต์14 ชั่วโมง38 นาที961 กิโลนะครับ เขาก็จะใช้เส้นทางนครพนมมาสกลนครเหมือนเดิมเนาะ งั้นแล้วก็มาอุดรครับ ก็แสดงว่ามาเทือกเขาภูพานเนี่ยเนาะ มาอุดร จังหวัดเลย พิษณุโลก อุตรดิตถ์แพร่ พะเยา เชียงราย แต่ว่าผมคงใช้เวลา3 วันแล้วนะครับ จะถึงนะ <laughs> ผมก็เที่ยวไปเรื่อยๆก่อน อีกประมาณ3 วันครับ ก็ อ่ะเราจะเดินทางกันเลย คือ น่าจะไปนอนอุดรอีกคืนสักคืนไหมครับ คืนนี้เดี๋ยวดูนะ นี่ น่าจะไปอุดรไปอุดร ไปสกล เดี๋ยวต้องโทรถามเพื่อนเพื่อนที่สกลมาสักนี่หรือเปล่าเนี่ยแล้วก็มาอุดรนี่ครับ อ่ะไปเราเดินทางกันครับพี่น้อง14 กิโล ตอนนี้ก็วิ่งมาแล้ว 3,900 กว่ากิโลนะครับ กลับถึงบ้านก็ประมาณ 5,000 โลครับทริปนี้ทริปการเดินทางนี่ 5,000 กว่ากิโลนะครับสำหรับการเดินทางทริปนี้ แล้วก็ไปถึงเดี๋ยวผมก็ไปทำพาสปอร์ต เราก็อาจจะมี plan เดินทางอีก มา โลกมาเปิดแล้ว เราก็ต้องเดินทางให้เต็มที่ครับ อันมานาน เดี๋ยวเช้านี้ไปหาข้าวหาปลาอะไรกินสักหน่อยเนาะ ปลาอร่อยมากเมื่อคืนนี้ต้มปลานางในช่องลุงเด่นนะครับ ต้มยำปลานางใส่ใบกะเพราครับ สุด สุขที่สุดนครพนม ไม่มีจ่ายเงินของเขาแล้วเมื่อคืนนี้ไม่มากลับมาไม่มีเงินไทยสักบาท
มุ่งหน้าทางเหนือ
กลับมาไทยไม่มีเงินสักบาทเลยเมื่อวานนี้เป็นเงินกีบหมด จ่ายค่านี่200โอนได้โอนทางโทรศัพท์ให้เขาเอานะครับ ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเดี๋ยวภารกิจแรกเราไปกดตังค์หมดเลย หมดเกลี้ยง ประเทศขวา
อีก 400 เมตร เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยไปยังถนนหมายเลข 212
Google จะให้ไปทางไหนไม่รู้ แต่ว่าให้ไป ก็คือเที่ยวไปแต่ว่าไปในเส้นทางที่จะกลับบ้านนะครับ แต่ว่าก็จะนอน เดี๋ยวจะมีการนอนอุทยานด้วย เราจะนอนลาบบ้านไผ่ ต้มย่างไส้อ่อน โอ้เอาร้านนี้สบอวะ หิวข้าวแล้วไปเดินทางกันครับ โอ้ย ตำรวจตอนตั้งด่านเลยหรือว่ามีอุบัติเหตุเนี่ยครับ มีอุบัติเหตุพี่น้อง โอ้บิ๊กไบค์ เละเลย จุดนี้นะครับ จากสะพานมิตรภาพแห่งที่3นะครับ มุ่งหน้าสู่จังหวัดหนองคายใช้มันจะประมาณ297 กิโลครับ แต่ผมไม่ได้ไป อะไรนะเขาเรียกว่า หนองคายนะครับ เราจะไปที่อุดรครับ อุทยานแห่งชาติภูลังกา อุทยานตาดขามไปนอนอุทยานก็ได้นะครับ แต่ว่าเราเพิ่งออกมาเนาะตอนนี้ยังไม่ถึงกำลังจะ
อีก 400 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข
8 โมง
2028
แล้วก็ถ้าเลี้ยวนี้ก็ยิงยาวเลยครับพี่น้อง ไปหากดตังก่อนที่แรก แล้วไปหากินข้าวด้วย อ๋อถ้าตรงไป เดี๋ยวอาจจะมีปั๊มอาจจะมีตู้ ATM นะครับ อำเภอกุสุมาน40นะครับ ไปโพนสวรรค์20ถนน2028นะครับตอนนี้ ถนนทางหลวง2028ครับ อัน คุ้นๆนะอันนี้ที่จะไปขึ้นภูเขาภูพานหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ครับ จะมุ่งหน้าสู่จังหวัดสกลนครนะครับ จะเข้าป่าหรือเปล่าเนี่ย เส้นนี้ตรงมากยาวยาวเหยียดเลยไปถึงสกลนครเลยจะมีร้านอาหารหรือว่าอ๋อเราอยู่ที่สำนักงานเกษตรอำเภอท่าอุเทนครับไม่รู้จะมีตู้ ATM มีร้านอาหารหรือเปล่ามันจะเข้าป่าไปเรื่อยๆตามโรงเรียนไปดูครับครับพี่น้องอำเภอโพนสวรรค์นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นสกลนครหรือยังที่นี่นะ ผมจะผ่านอำเภอท่าแร่หรือเปล่าเนี่ย หากินข้าวเดี๋ยวไปกดตังค์ตรงนี้แป๊บหนึ่งมีปั๊ม PTT ด้วยครับนี่ไปกดตังค์ แล้วก็หากินข้าวกินปลาที่นี่แล้วเราจะเดินทางกันยาวๆ โอ้ที่นี่ก็น่าเที่ยวนะครับเนี่ย กดตังค์ในปั๊มนี่แหละ โอ้อากาศดีครับเช้านี้อากาศสดชื่นแจ่มใสมีตู้ ATM เปล่า ไม่มีตู้พี่น้อง ปั๊มนี้ไม่มีตู้ว่ะ ไม่มีตู้ ATM มันไปกดข้างหน้านั่น ไม่มีตู้ครับ มาแล้วครับพี่น้องไม่เจอร้านอาหารเลยมาถึงจังหวัดสกลนครแล้วครับ เขาบอกมีจุดชมวิวหนองหานด้วยนะ ที่มนแคนแก่นคูณร้องหรือเปล่า เดี๋ยวแล้วก็มีป้ายบอกแกงป่าเมืองกาญจน์ติดปั๊ม PTT เอ้ยไปกินแกงป่าดีกว่าตอนเช้าๆเข้ากันหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้ก็ 8:56 น.นะครับเข้าสู่สกลนคร โอ้ไม่ได้มานานแล้วนะเนี่ยสกล น้องรักผมก็อยู่แถวสกลนี่แหละไอ้ขอนมันแต่ว่าตอนนี้อยู่กรุงเทพ เดี๋ยวเราไปหากินแกงป่ากันดีกว่าพี่น้องไม่รู้เปิดหรือเปล่านะแต่เขาว่ามันมีแกงป่าอยู่ติดกับปั๊มเดี๋ยวตามไปดูครับ มาแล้วครับติดกับปั๊ม PTT อยู่ข้างหลังเรานี่นะมี หมูหันแกงโพข้าวแกงเมืองกาญจน์อาหารตำสั่งไก่ย่างเขาสวนกวางส้มตำรสเด็ดตำทะเล น่ากินอยู่นะเนี่ยนะ ไปให้เรามาชิมกินข้าวแกงก็ได้ครับพี่น้อง ไม่กินหนักเกินกินพวกลงพวกลาบพวกต้มนี่ไม่ไหวเดี๋ยวมันจะขับรถไกล มีห้องน้ำห้องท้ายด้วย จอดรถตรงไหนดีเนาะ แกงเมืองกาญจน์ครับ มาแล้วครับพี่น้องกินข้าวแกงกันดีกว่า
แล้วหนังมันจะไม่กรอบ
กินข้าวแกงเลยครับ
ดูเลยค่ะแล้วแกงอะไรดีจ๊ะ
แกงป่าเมืองกาญจน์เนาะ
<laughs>
มีอะไรเนาะโอ้เป็นฝ้าหมดละ มันร้อนเพิ่งทำใหม่ๆเลยเนี่ยแต่มันมืดมันเป็นฝ้า
ว่ายังไงมันไอ้นี่
เออ ใส่มาละ แกงหน่อไม้ ผัดปลาดุก คั่วกลิ้ง แล้วก็
ไตปลาค่ะ
แกงไตปลา เอาปลาดุก คั่วกลิ้งแล้วก็แกงหน่อไม้แล้วกันเอา3อย่าง ราดข้าวเลย3อย่างราดข้าว
ค่ะ
ครับมีปลาดุก ผัดเผ็ดปลาดุกครับแล้วก็มีคั่วกลิ้งแล้วก็ นี่ไอ แกงหน่อไม้ก็อยากกินอยู่ เอา3อย่างกันแหละ อีกกี่กิโลนะครับจะถึงจังหวัดสกลนะครับนี่ในตัวเมือง
20 ประมาณ 20 กิโลค่ะ
20 โล ครับ โอ้ตอนเย็นมีหมูหันด้วยเนาะ กำลังจุดเตากันเลยครับนะ
อาหารที่ออเดอร์ค่ะ
อ๋อเขาสั่งแล้วครับ อ๋อ
เราต้องมาสั่งล่วงหน้า2 ชั่วโมง
อ๋อ
ไม่ได้หั่นไว้จ้ะ
ครับมันเป็นตัวใหญ่ไหมครับที่นี่ ตัวเท่าไหร่ครับนี่
จ้ะ
อันนี้ผมย่างให้เขาครับ
เขาย่างเขา
ครับ หมูเพิ่นเอามาให้
อ๋ออ๋อขอหมูมาเอง
ครับ
โอ้แล้วคิดยังไงล่ะครับอย่างนั้นล่ะ
ก็ คิดตัวละ300
อ๋อเขาท่าอยู่นะอย่างนั้นเนาะ <laughs> มีเอาหมูมาให้ ให้รับจ้างหันให้ดีดีครับ เขาท่าดีอยู่ <laughs> โอ้มีไก่ย่างเลยนะ
แต่ย่างบ่เป็นมันสิบ่นั่นเด้
มันบอกกรอบป่ะครับ
จ้า
มันสิคือปิ้งหมูธรรมดานี่แหละครับ
ฮะ
อ๋อถ้า
ถ้าเฮาย่างเป็นมันสิแบบเนื้อข้างในมันสิสุกเมื่อนั้น
จ้า
ครับครับ
ถ้าแบบ หนังมันจะกรอบ ครับหนังมันสิกรอบ
อ่าถ้าย่างเองก็เป็นหมูหันหมูปิ้งไหมเนาะอ๋อ
เป็นหมูปิ้ง
เข้าใจ ความหมาย
มาเด้อแวะมาเด้อ
ครับ
เป็นไงรสชาติพอได้อยู่หรอวะ
ได้เนยน้ำเยอะ ผมใส่แต่น้ำมันเลย แล้วใส่เนยมันสิแตก
อันนี้เป็นสำเนียงแบบไหนครับนี่สำเนียงคนที่นี่หรือสำเนียงคนเมืองกาญ
คนเนี้ยคนเมืองกาญ
เออ
คนนู้นนะคนสกลนคร
อ๋อสำเนียงคนสกลเหรอ นี่
ลุงอะคนสกลนคร
อ๋อครับ
แต่คนที่ถ่ายนี่ก็ไม่ใช่คนสกลนะเนี่ยฟังแล้วคนเหนือนะเนี่ย
อ่ะ
ใช่ไหม
ผม ครับ คน
อยู่จังหวัดอะไร
อยู่จังหวัดเชียงราย พี่น้องมาดู ข้าวแกง แม่เขาก็ฟังเขาบอกสำเนียงนี้ไม่ใช่คนอีสานนะเนี่ยสำเนียงคนทางเหนือใช่ไหมวะ <laughs> มากินข้าวกันพี่น้องอ่ะ กินไปเราก็จะเดินทางกันนะครับนะก็ คุณภาพของวิดีโออาจจะลดลงหน่อยเพราะว่าผมกล้องผมเต็มหมดทุกอันนะครับใช้กล้อง3ตัวนี่อะไรเนาะนี่ มีน้ำจิ้มให้ด้วย แล้วเขาก็เสิร์ฟน้ำพริกกะปิให้ด้วยน้ำพริกกะปิมีผักให้ครับ เนี่ยมีน้ำให้ มีน้ำพริกกะปิ ผัดข้าวไปเลย ขับมาตั้งแต่อำเภอนู้นไม่มีร้านอาหารข้างทางนะ มีบางร้านก็ยังไม่เปิดอะไรอย่างเงี้ยครับมันมาวิ่งไกลมากเลยตั้งแต่อำเภอที่ผมถ่ายคลิปเมื่อเช้าเราเนี่ยเห็นไหม ไปเดี๋ยวกินข้าวเลยครับหมูหันมีหมูหัน <coughs> มากินข้าวกันพี่น้องเด้อมากินข้าวเช้าแล้วเราเดินทางกันต่อครับกินแป๊บเดียว ผัดหน่อไม้ คั่วกลิ้ง ไม่ได้กินอาหาร ใต้มาก็นานแล้วนะ คืนนี้ อาจจะไปนอนที่อุดรนะครับ ไม่รีบ จริงๆก็อยากจะไปหาพ่อ ใหญ่ที่เขาอยู่จังหวัดเลยนะที่อำเภอด่านซ้ายแกบอกว่าแกจะไปหาปลา พาไปล่องเรือไปหาปลาที่ฝั่งลาว ตรงน้ำตก อะไรนะที่แกอยู่อำเภอด่านซ้ายนะครับ แล้วก็จะพาไป คั่วไก่ใส่น้ำสะพอน อร่อย ไม้จิ้มฟัน เจ๋งมาก มีขายอะไรนอก เท่เลย ติดปลาดุก วันนี้เป็นผู้เป็นคนหน่อยเมื่อวานตื่นมาไม่เป็นผู้เป็นคนครับช่องลุงเด่นเมื่อวานนี้ <coughs> อยู่สปป.ลาว <coughs> ไก่ มีไก่ชนแก้วด้วย ไก่อย่างนอกไก่ชนแก้ว อาหารถูกปากอยู่ หรือว่ามีโรงเรียนมีปลาขาวอยู่ ไปบ้านพ่อใหญ่ผือ เอาปลาขาวไปลาบบ้านพ่อใหญ่ผือต่อไหมที่แถวอุดรครับไม่ไกลละประมาณ100 โล
9 โมง
หรือว่าไปนอนอุทยาน
ไม่ใช่ ได้กี่โมง
ทริปเที่ยว 5,000 กิโล <coughs> ก็ถือว่าสุดยอดนะทริปนี้ขับรถ 5,000 กิโลครับ
เพราะมันงง
เที่ยวอีสานไปทะเล กลับมาอีก
รถคันนี้มันถูกตัว
จากเชียงราย อันนี้ไม่รวมไปเชียงใหม่ไปลำปางไปพะเยารอบนั้นนะครับอันนี้ ถ้ารวมนั่นก็เป็นมากกว่า 6,000 โลนั่นแหละ อันนี้วัดมาใหม่จากบ้านตอนกลับมาจากลำปางจากกลับจากพะเยาที่ไปกินอึ่งกินอะไรนั่นกลับมาละมาวัดใหม่ตอนออกจากบ้านมาอีกรอบหนึ่ง เชียงราย พะเยา แพร่ อุตรดิตถ์ทองแสนขันพิษณุโลก จังหวัดเลย ไปอุดร <coughs> อุดรขอนแก่น ไปสารคามไปกินลาบสารคาม แล้วก็ไปนอนโคราช แล้วก็ไปสระแก้ว ไปจันทบุรี ไปหาพ่อที่กรุงเทพ ตีรถขึ้นมาที่ขอนแก่น มาที่นครพนมไปมุกดาหาร ไปดูกุดว้ากาฬสินธุ์ ตีจากกาฬสินธุ์ขึ้น นครพนมข้ามไปเที่ยวลาว แล้วตีมานี่อีก ยาว มีปลายังเหลือหลายตัวนะครับ เมื่อคืนก็ต้มปลา นางไปแล้วเดี๋ยวตอนเย็นนี้อาจจะ ทอดกระเทียมไหมทอดกระเทียมปลาเนื้ออ่อนนะ หรือถ้ามีโปรแกรมดีก็ลาบปลาขาว ปลาขาวตัวเกือบ4 โล โอ้สว่างเลยโล่งเลยเนาะกินเผ็ดๆนี่
โอ้มันแดดเลย
อาหารใต้เอาสไตล์เผ็ดๆหน่อย <coughs> ร้านนี้เจ๋งนะรับทำหมูหัน ไปเที่ยวลาว <coughs> หมูที่ลาวกิโล110 บาทเองหมูเนื้อแดง3 ชั้นอ่ะ สุดยอด <coughs> เดี๋ยว กินข้าวเสร็จเดินทางกันต่อครับพี่น้อง ครับพี่น้องกินข้าวอิ่มละเดินทางกันต่อ ไปหากินโอเลี้ยงเย็นๆนะไม่ได้กินโอเลี้ยงมา4 อาทิตย์ละกินแต่อย่างอื่น กินอย่างอื่นแห้งแล้วก็กินไม่ได้ไปเปิดสวิตช์ก่อน จะได้ชาร์จแบตด่วนหน่อย เดี๋ยวเราจะใช้แบต ชาร์จแบตมือถือนี่มันต้องใช้ไฟบ้านเลย ได้ชาร์จไวหน่อย แบตเต็มแน่นอน เท่าไหร่ 14.4 เต็มเอียดเลยครับทีนี้ นี่ ปรับมันเป็นไฟฟ้าด้วยแล้วเดี๋ยวเอาปลั๊กมือถืออยู่ข้างหน้านู้นจะได้ ชาร์จมือถือไวจะได้เต็มเร็วๆไปเดินทางกันต่อครับ มาแล้วครับพี่น้องขับมาแป๊บเดียวก็เข้าสู่เขตของอำเภอพังโคนนะครับที่จังหวัดอุดรนะครับอุดรธานีแล้วนะมาถึงอุดรแล้วครับพี่น้อง อำเภอนี้อำเภอพังโคนเนี่ยขายเนื้อวัวเยอะนะผมเคยมาเมื่อ 4-5 ปีก่อนข้างทางนี่จะขายวัวกี้วัวกี้เขาจะเขียนว่าวัวบ้านแท้นะครับ ห้อยเป็นขาๆเลยอำเภอนี้อำเภอพังโคนนี่ก็เนื้อเยอะ จำเส้นทางได้แล้วครับว่า มาเส้นไหนตอนที่ผมไปมุกดาหารมันก็ขับผ่านเส้นนี้แหละครับเนี่ยตอนไปเที่ยวเวียดนามรอบก่อนนะครับ จะขับรถผ่านอำเภอพังโคนนี่นะครับ ก็จะเห็นมีขาวัวมีเนื้อวัวห้อยเต็มเส้นทางอยู่กับเป็นระหว่างเส้นทาง หรือว่าพังโคนอาจจะเป็นสกลนครก็ได้ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็คือมันจะเป็นเชื่อมต่อระหว่างอุดรกับสกลครับ วันนี้อากาศดีขับรถสบายครับวันนี้มีแรงด้วยวันนี้สู้เต็มที่ ขับไปกับเพื่อนๆเดี๋ยวมีบรรยากาศ ข้างทางอะไรให้เราได้แวะเที่ยวแวะชมแวะชิมก็ ติดตามกันไปยาวๆครับพี่น้องสำหรับ ซีรีส์นี้นะครับ Family ตลอนทัวร์กับครัวลุงเด่นครับ อากาศทางอีสานกำลังโอเคเลย อากาศดีวันนี้อากาศ ก็ ร้อนพอประมาณแต่เราก็อยู่ในรถมันก็โอเคครับ มรดกบ้านเชียง นี่บ้านเชียงครับบ้านเชียงถ้ามาแถวนี้เดี๋ยวก็ไปอะไรนะที่เขาไปขอเลขกันเยอะๆน่ะ ก็ไม่ไกลจากจุดนี้นะครับอะไรเนาะ ที่จำไม่ได้ละ บรรยากาศดีๆครับไปขับรถกันยาวๆไปพี่น้องเปลี่ยนแผนการเดินทางนิดหน่อยครับวันนี้มาเจอเขื่อนน้ำอูนครับ ขับรถผ่านเขื่อนน้ำอูนก็เลยวกวนรถกลับเข้ามาดูหน่อยว่าที่นี่เป็นยังไงนะเคยได้ยิน ชื่อมานานแล้วนะครับเขื่อนน้ำอูนเขื่อนน้ำอูนวันนี้ก็ลองไปเที่ยวดูเนาะใช้การเดินทางอยู่ประมาณ9 กิโลครับก็ออกจากถนนสายหลักมานะครับที่อำเภอพังโคนนะครับ
อีก 600 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงชนบทสน2031 ทางหลวงชนบทสน3032
ไปครับพี่น้องไปตาม GPS เลยนะครับ โอ้มาถึงนะครับพี่น้อง โครงการส่งน้ำบำรุงรักษาน้ำอูนครับเขื่อนน้ำอูนเป็นยังไงเนาะดูนั่นดิโอ้ เหมาะกับการแคมปิ้งเนาะ นี่ครับ โอ้สวยมากเลย ใหญ่มาก เหมือนกวานพะเยาเลยครับใหญ่ เขาเลี้ยงวัวปีนี้น้ำแห้งน้ำลดลงหน่อย แต่ว่าสวยครับ น้ำใสๆเขื่อนน้ำอูนนี่ครับ โอ้น้ำน้อยปีนี้วัวไปอยู่กลางนู้นนะวัว แต่ว่าน้ำใสๆไม่มีเรือหาปลาเนาะแถวนี้เนาะ มีคนมานอนเฝ้าอะไรเนาะเนี่ย มาหาปลาบอกครับ
เลี้ยงงัวครับ
มาเลี้ยงวัว <laughs> มีคนหาปลามันขายปลากันแถวใดครับนี่ มันมีปลาบอกครับ อ๋อเป็นเขาทำนาเยอะเนาะ น้ำใสๆเนาะนี่ก็ทะเลเนาะที่นี่เนาะ ขอบใจแล้วขอบคุณนะครับเด้อ โอ้นี่ทางเข้าท่อระบายน้ำนี่ โอ้ได้มาเห็นก็ดีครับ นี่ทางนี้ถ้ารถลงไปได้นี่ไปจอดแคมปิ้งนี่ เหมาะเลยเนาะแต่ว่าตรงนู้นเนาะเอารถลงไปจอดตอนแคมปิ้งกัน น้ำใส โอ้น้ำ จริงๆผมซื้อตัวดำน้ำมาแล้วเนี่ย โอ้เห็น เนี่ย ดำน้ำยิงปลาได้เลยนะครับเนี่ยน้ำใสอย่างเงี้ย เกือบบอกว่าทะเลนะไอ้น้ำทางฝั่งทางอีสานนี่ก็ใสดีเนาะ ใสกว่ากวานพะเยาครับเนี่ยโอ้อย่างนี้นี่ดำยิงปลาสบายเลยครับเนี่ยน้ำใสมากเหมือนน้ำทะเลเลยครับ เขามานอนเลี้ยงวัวเขามานอนเลี้ยงวัวกัน ดีนะ โอ้กว้างสุดลูกหูลูกตาเลยครับ ไปถึงนู้นน่าจะข้ามจังหวัดไปแล้วทางฝั่งนู้นอ่ะ โอ้สวยครับ ตรงนู้นเหมือนจะมีคนไปตกปลาอยู่ตรงนู้นรถลงไปจอดติดหาดเลยครับตรงนู้น ถ้ากล้องนี่อาจจะไม่เห็นนะครับ บรรยากาศดีครับ เดี๋ยวลองขี่รถเล่นๆดูวนเนาะวนรอบเขื่อนดูครับนู่นน่าจะมีทางลงตรงนั้นด้วยครับ อุโมงค์ยักษ์ครับเวลาถ้าน้ำฝนมันหลายๆเนาะน้ำมันก็จะล้นถ้ามันน้ำจะล้นสปริงเวย์เขาก็จะปล่อยมันออกนี้ เขียวๆน้ำใสๆ ตอนเย็นๆคงจะมีคนมานั่งอยู่ตรงริมนี่นะครับนั่งกินข้าวอะไรกันแต่อากาศที่นี่ก็อบอุ่นพอสมควรนะ โอ้แต่ว่าใสดีครับน้ำเขียวดีมากเลย มีคนหาปลาอยู่ตรงนี้หาปลาเขานั่งไปตกปลาอยู่กันจอดต้นตากแดดอยู่นู่นนะครับ แต่มันไม่มีที่ลงครับ ไม่รู้ทางเข้าอยู่ตรงไหนทางเข้าน่าจะไปอ้อมอีกนู่นอ่ะไปเป็น10 กิโลนะมั้งกว่าจะไปถึงจุดนั้นได้ แสงสวยอากาศดีเนี่ย อากาศดีแสงสวย วิวสวยดีครับ โอ้ยน้ำใสมากเลยพี่น้องเขาโอ้มีนกเป็ดอยู่นะเขาตกปลากันนั่นนะครับ มีเบ็ดเป็น20 คันเลยเดี๋ยวจอดรถตรงนี้เดี๋ยวลงไปเดินไปดูน้ำแป๊บหนึ่งนะน้ำใสดีเดินไปดูเขาหาปลาหน่อย บรรยากาศไม่เคยได้มาครับแต่มันไม่มีทางรถนะมันเป็นทาง นี่แหละเดินตามป่านี้ไป นู่นนะประมาณสัก400 เมตรมั้งก็ใส่ แจ็คเก็ต คลุมหน้าคลุมตาครับแดดมันร้อนแดดที่นี่ แรงมาก ไปเดี๋ยวเดินไปดูหน่อย ไหนๆก็ได้มาแล้วครับ ดูใกล้ๆไปมือไปจูบน้ำก็ยังดีนะเขื่อนน้ำอูน เดี๋ยวจะว่ามาไม่ถึง ไปดูทางลง เขื่อนนี้ไม่มีคนแบบมาแบบปิกนิกหรือว่า มันไม่มีที่ให้รถลงครับ หรืออาจจะมีเราไม่รู้แหล่ง แต่ว่าน้ำใสจริงครับพอ เขาไม่มีดำน้ำยิงปลากันเนาะเนี่ยน้ำใสๆครับ เป็นน้ำทะเลเลย นี่เดี๋ยวจะเดินเลาะนี่ดูหินพวกนี้ครับ
สวยดีครับไปครับ
น้ำแรงฟังเสียงคลื่น นะ โอ้ที่จริงถ้ารถลงมาได้นี่ โอ้ยสวยมากอะ มาจอดรถก็แคมปิ้งเนาะ นี่ครับ โอ้ ที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเขื่อนอะไรเนาะ เนี่ยเป็นลานแค่นี้เขาให้มาจอดนอนคืนละ100นะเจ้าที่เขาให้มาจอดกลางเต็นท์กันแต่ที่นี่มุม เนาะสวยๆนู่นสวนใครไม่รู้ครับติด ต้นมะพร้าวด้วย โอ้โหพี่แกมีเบ็ดเป็น20 กว่าแล้วมั้งครับโอ้มูลค่าเป็นแสนแล้วมั้งเนี่ย เดินไปดูหน่อย